สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Gz Studio นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแจกทั้งหมด 14 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีเน็ตนะครับความเร็วอยู่ที่ 32 กิกนะครับ10 กิก 5 กิก 2 กิก 1 กิก 500 MB 250 MB นะครับและอายุการใช้งานอยู่ที่ 4 เดือน 30 วัน 7 วันและ 1 วันนะครับและก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะใช้ส่วนของเน็ตในคลิปนี้นะครับก็ต้องมีเงื่อนไข 3 เงื่อนไขนะครับ1ก็คือจะต้องเป็นซิมระบบเติมเงินนะครับ2ต้องเปิดใช้งานซิมมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 เดือน และ 3 ต้องเติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า 300 บาทใครที่มีครบ 3 เงื่อนไขนี้นะครับรับประกันว่าสามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับและก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gz Studio นะครับและหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากพร้อมแล้วไปรับชมในส่วนของเน็ตฟรี dtac 14 ตัวกันได้เลยนะครับตัวที่1นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน209สี่เหลี่ยมดอกจัน399ดอกจัน209สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่32 กิกนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 4 เดือนและสามารถรับเน็ตฟรีได้เดือนละ8กิกรวม 4 เดือนนะครับไปดูเน็ตฟรีตัวที่2กันได้เลยครับ ตัวที่2นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน9077สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่10กิกนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง30 วันนะครับไปดูเน็ตฟรีตัวที่3มาได้เลยครับ ตัวที่3นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน8005สี่เหลี่ยมนะครับดอกจัน399ดอกจัน8005สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่10กิกนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง30 วันนะครับไปดูเน็ตฟรีตัวที่4กันได้เลยครับ ตัวที่4กดดอกจัน444ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่5กิกนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง30 วันนะครับไปดูเน็ตฟรีตัวที่5กันได้เลยนะครับ ตัวที่5นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน7012สี่เหลี่ยมดอกจัน399ดอกจัน7012สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่2กิกนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง30 วันนะครับไปดูเน็ตฟรีตัวที่6กันได้เลยครับ ตัวที่6นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน115สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่2กิกนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง7 วันนะครับไปดูเน็ตฟรีตัวที่7กันได้เลยครับ ตัวที่7นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน150สี่เหลี่ยมดอกจัน399ดอกจัน150สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิกนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง7 วันนะครับไปดูเน็ตฟรีตัวที่8กันได้เลยครับ ตัวที่ 8 นะครับ กดดอกจัน 399 ดอกจัน 89 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 7 วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 9 กันได้เลยครับ ตัวที่ 9 นะครับ กดดอกจัน 103 ดอกจัน 103 ดอกจัน 8 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 103 ดอกจัน 8 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 7 วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 10 กันได้เลยครับ ตัวที่ 10 กดดอกจัน 399 ดอกจัน 110 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 399 ดอกจัน 110 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่2กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 1 วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 11 กันได้เลยครับ ตัวที่ 11 กดดอกจัน 399 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 399 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 1 วันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวที่ 12 นะครับ ตัวที่ 12 กดดอกจัน 104 ดอกจัน 501 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 501 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่1กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 1 วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 13 มาได้เลยครับ ตัวที่ 13 นะครับ กดดอกจัน 399 ดอกจัน 103 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 500 MB นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 1 วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ 14 กันได้เลยนะครับ ตัวที่ 14 กดดอกจัน 104 ดอกจัน 331 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 250 MB นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 1 วันนะครับ ก็ลองสมัครใช้กันดูนะครับ ใครได้ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกริ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ